เทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วราหก ภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วราหก เป็นอย่างไรเล่า พวกเทวดาที่เป็นสีตวราหกก็มี พวกเทวดาที่เป็นอุณหวราหกก็มี พวกเทวดาที่เป็นอัพภวราหกก็มี พวกเทวดาที่เป็นวาตวราหกก็มี พวกเทวดาที่เป็นวัสสวราหกก็มี ที่มาจากหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มที่ สิบเจ็ด หน้าที่ สามร้อยสิบสี่ ข้อที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภารัตน์เตชะ นางสาวรุจิราศรีวิชัยลำพันธ์ และนายอธิกิจวงศ์เจริญวรพักษ์ ชื่อโครงงาน สื่อประกอบการเรียนรู้คำสอนจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้า ด้วยระบบปฏิบัติการ Android เรื่องเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วราหก
ที่มาและความสำคัญครับ ที่มาและความสำคัญที่กลุ่มกับผมเลือกทำโครงงานเช่นนี้ ก็เพราะอยากจะรู้ว่าคำว่าวราหกนั้นมีความหมายว่าอย่างไร และกลุ่มกับผมก็ได้ศึกษาหาความรู้มา และได้ทราบว่าคำว่าวราหกนั้นได้แปลว่าเมฆ และเมฆนั้นทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำให้เกิดความร้อน ทำให้เกิดความหนาว ทำให้เกิดลม ทำให้เกิดฝน ดังนั้นกลุ่มกับผมจึงเลือกทำโครงงานชิ้นนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลงานนะครับ ผลงานนะครับก็จะมีหน้าแรกและปุ่มคลิกเข้าไปในหน้าหลักครับ เข้ามามาในหน้าหลักนะครับ ก็จะมีอีกห้าตัวเลือก ก็ได้แก่ตัวเลือกสไลด์ ตัวเลือกวิดีโอ ตัวเลือกเสียง ตัวเลือกคำถาม และปุ่มตัวเลือกกลับไปหน้าแรกหรือหน้าหลักนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะมาดูตัวเลือกแรกเลยนะครับ คือตัวเลือกสไลด์ ตัวเลือกสไลด์นั้นก็จะมีเนื้อหาและรูปภาพอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มย้อนกลับ มีปุ่มคลิกไปหน้าถัดไป และก็มีปุ่มกลับหน้าแรก ต่อไปจะเป็นตัวเลือกที่สองครับ คือตัวเลือกวิดีโอ ก็จะมีปุ่มเล่นวิดีโอ และมีปุ่มหยุดเล่นวิดีโอ แล้วก็มีปุ่มย้อนกลับหน้าแรกหรือหน้าหลักนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นคลิปเสียงนะครับ ตัวเลือกคลิปเสียงก็จะมีปุ่มตัวเล่นเสียง และมีปุ่มหยุดเล่นเสียงชั่วคราว แล้วก็มีปุ่มหยุดเล่นเสียงนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นปุ่มตัวเลือกกลับหน้าหลัก แล้วก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งคือตัวเลือกคำถาม ปุ่มตัวเลือกคำถามนั้นก็จะมีคำถามที่เป็นคำถามจากวิดีโอหรือเนื้อหาที่รับชมมานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มคลิกกลับเข้าไปในเฉลย และปุ่มกลับหน้าหลักนั่นเองนะครับ
จุดประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อสร้างสื่อการสอนคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เรื่องเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่วราหก ด้วยระบบปฏิบัติการ Android สอง หาประสิทธิภาพของสื่อการสอน สาม หาความพึงพอใจของผู้ใช้สื่อการสอนค่ะ
ท่านคณะกรรมการท่านใดมีข้อสงสัยขอเชิญถามได้เลยค่ะ ถ้าท่านคณะกรรมการไม่มีข้อสงสัย กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ